ตอนที่สาม หลังจากตรวจสอบภายในห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่กำลังจะกลับเขาถูกดงมินเรียกให้มาดูหลุมที่เขาเคยถ่ายคลิปไว้ได้กลับพบว่าในนั้นมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ด้านในแต่พอเข้าไปสำรวจกลับพบว่าเป็นเพียงหุ่นจำลองเท่านั้นและยังพบเข้ากับกุญแจที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าบัลเล่อีกด้วยไม่นานครูใหญ่ก็เข้ามาพบแฮซองจึงบอกครูใหญ่ไปว่าที่พวกเขาแอบเข้ามาก็เพื่อพิสูจน์เรื่องผีกันครูใหญ่ไม่ได้ว่าอะไรต่อได้แต่ไล่ให้ทั้งคู่ออกไปแฮซองรีบเอาเรื่องที่เขาเจอในวันนี้เข้าไปในที่ประชุมทันทีผลสรุปเห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องตำนานสยองที่เล่าต่อกันมาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของทองคำที่ถูกซ่อนไว้อย่างแน่นอนในคืนเดียวกันนั้นเองครูใหญ่ได้เข้าไปพบผู้อำนวยการซอมยองจูเพื่อเล่าเหตุการณ์เรื่องโครงกระดูกที่พบในห้องบัลเล่ผู้อำนวยการตอนแรกก็ถึงกับตกใจแต่ก็ฉุใจคิดขึ้นมาได้ที่แท้เรื่องเล่าตำนานสยองน่าจะเป็นฝีมือของผู้อำนวยการคนเก่าแน่ๆสุดยอดจริงๆไม่มีใครคาดคิดเช้าวันต่อมาแฮซองรีบไปหาดงมินเพื่อให้เขาเล่าเรื่องตำนานเรื่องต่อไปทันทีข่าวนี้เป็นตำนานที่เกี่ยวกับนาฬิกาโบราณที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปีแต่บางครั้งมันก็จะดังขึ้นมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุแต่ที่เป็นเหตุให้เรื่องนี้น่ากลัวก็เพราะมันจะดังเฉพาะในเวลาตอนกลางคืนที่มีคนอยู่เป็นคนสุดท้ายของโรงเรียนแต่ถ้ามันดังขึ้นแล้วล่ะก็คนคนนั้นจะถูกดวงตาสีแดงตามไล่ล่าเล่าเรื่องยังไม่ทันถึงไหนอยู่ดีๆครูโอก็มาดึงหูออกไปจากวงสนทนาทันทีเป็นเพราะเธอได้รับโทรศัพท์จากยายของดงมินว่าแฮซองเป็นคนเอาบัตรประชาชนไปเธอจึงคิดว่าแฮซองก่อเรื่องให้ประสาทเสียอีกแล้วและก็ได้บอกเขาไปว่าเย็นนี้เจอกันที่ห้องแนะแนวพอถึงเวลาแฮซองกลับไปไม่ได้ได้แต่ส่งข้อความบอกครูโอว่ามีธุระด่วนต้องรีบกลับแต่แท้จริงแล้วเขาไปหารปภของโรงเรียนและเปิดโปงเรื่องในห้องบัลเล่ทันทีรปภเองก็ตกใจว่ารู้ได้ยังไงวะแต่สุดท้ายก็ยอมรับแต่โดยดีเพียงแต่บอกว่าเขาบังเอิญตามแมวเข้าไปเจอโครงกระดูกนั้นเหมือนกันและมีเจตนาดีที่ต้องการจะปิดหลุมตามเดิมเท่านั้นเองพอรู้ดังนั้นแฮซองจึงรีบไปรายงานให้กับที่ประชุมฟังแต่เขาเกิดแปลกใจแล้วเรามาประชุมอะไรที่ร้านแซนด์วิชวะเนี่ยทีมงานก็ตอบกลับมาว่างานนี้สำคัญต่อพวกเรามากจึงต้องคอยมาอยู่ใกล้ๆเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้อีกหรือก็คือไม่ไว้ใจแฮซองทำงานคนเดียวนั่นเองขณะเดียวกันครูโอที่กำลังหงุดหงิดเพราะแฮซองไม่ยอมมาตามคำบอกและเธอก็ได้เห็นแทซูกับดงมินเดินเข้ามาพอดีเกิดสงสัยเลยเดินตามเข้าไปดูกับพบว่าแทซูกำลังทำร้ายดงมินอยู่นั่นเองเธอจึงรีบร้องตะโกนห้ามแต่แทซูก็พูดขึ้นมาว่าครูอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเป็นแค่ครูอัตราจ้างธรรมดาธรรมดางานมันไม่มั่นคงนะครับครูพูดจบเขาก็เดินจากไปหลังจากแฮซองประชุมเสร็จและกำลังเดินทางกลับเขากลับไปเห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังงกงกเงินเงินเก็บกระดาษลังที่ขวางถนนอยู่เขาจึงรีบเข้าไปช่วยและพาไปส่งถึงที่บ้านดงมินเดินเข้ามาพอดีทั้งสองถึงก็แปลกใจทำไมต่างคนถึงต่างมาอยู่ที่นี่กันได้จนมาทราบภายหลังว่ายายที่แฮซองช่วยไว้ก็คือผู้ปกครองของดงมินนั่นเองก่อนจะกลับแฮซองได้ให้เบอร์เขากับดงมินไปด้วยทำให้ดงมินดีใจมากที่เขาได้มีเพื่อนสักที ทางด้านครูโอเองก็กำลังคิดมากเรื่องดงมินอยู่เช่นกันจึงหวังจะมาหาอะไรกินที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตขณะเปิดตู้เย็นกำลังจะหยิบเครื่องดื่มกลับมีมือที่ไหนก็ไม่รู้มาคว้าขวดเดียวกันกับเธอมับเข้าให้ที่แท้เป็นมือของแฮซองนั่นเองด้วยความหงุดหงิดบวกเข้ากับเรื่องที่แฮซองไม่ยอมมาที่ห้องแนะแนวจึงเกิดการปะทะยื้อแย่งขวดน้ำกันเกิดขึ้นสุดท้ายครูโอก็ปล่อยมือและใช้อำนาจที่ตนเหนือกว่าข่มขู่ฉันเป็นครูเธอเป็นนักเรียนนะแฮซองไม่สนใจถือว่าครูปล่อยมือแล้วคือจบหลังจากจบศึกแย่งชิงขวดน้ำกันแล้วทั้งคู่ก็ได้ออกมานั่งพูดคุยเรื่องดงมินที่ด้านนอกครูโอขอโทษแฮซองที่เข้าใจผิดเรื่องบัตรประชาชนแต่แฮซองกลับนิ่งเฉยได้แต่บอกว่าที่ผ่านมาที่ไม่พูดอะไรเพราะดงมินเป็นคนขอไว้ขณะกำลังคุยกันอยู่ได้ไม่นานดงมินก็โทรมาบอกว่ายายของเขาถูกตำรวจจับตัวไปแล้วพอมาถึงสถานีตำรวจก็ได้รู้สาเหตุว่าแท้จริงแล้วแทซูเป็นคนเอาบัตรประชาชนไปทำเรื่องผิดกฎหมายจนทำให้ยายต้องติดคุกเช้าวันต่อมาเพื่อเป็นการเอาเรื่องแทซูโดยครูโอไม่ต้องออกหน้าเองเธอจึงสร้างชื่อปลอมและโพสต์วีรกรรมของแทซูที่เคยทำร้ายดงมินลงบอร์ดของโรงเรียนจนกลายเป็นเรื่องราวฮือฮาไปทั่วโรงเรียนที่ห้องพักครูเองก็วุ่นวายไม่แพ้กันรองครูใหญ่โมโหมากถึงขั้นตะโกนถามลั่นห้องเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นครูที่อยู่ในนี้ใช่ไหมครูโอได้ยินดังนั้นถึงกับเล่นใหญ่ลุกขึ้นมาเนียนโวยวายด้วยเช่นกันรองครูใหญ่ถึงกับตกใจจนรีบบอกให้ครูโอใจเย็นลงในคืนเดียวกันนั้นเองแฮซองได้แอบเข้ามาในโรงเรียนเพราะเรื่องตำนานสยองเรื่องที่สองขณะที่เขากำลังสำรวจนาฬิกาโบราณอยู่นั่นเองผู้อำนวยการก็ดันเข้ามาเจอพอดีแต่เธอกลับไม่แปลกใจเพราะเธอสงสัยในตัวของแฮซองมาอยู่แล้วได้แต่เตือนไปว่าเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็พอแล้วอย่าไปอยากรู้อยากเห็นอะไรให้มันมากนักวันรุ่งขึ้นผู้อำนวยการเชิญผู้ปกครองของเด็กทั้งสองทั้งดงมินและแทซูมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในบอร์ดของโรงเรียนแต่กลับกลายเป็นว่าดงมินโยนความผิดทั้งหมดไปที่แฮซองแทนซะอย่างนั้นครูโอที่มาเป็นผู้ปกครองแทนคุณยายถึงกับอึ้งไปเลยเท่ากับว่าที่เธอทำมาเสียเปล่าซะอย่างนั้นแฮซองพอทราบเรื่องแล้วแต่ก็อยากได้ยินจากปากของดงมินเองว่าเกิดอะไรขึ้นดงมินด้วยความคับแค้นใจจึงระบายออกมาหมดทุกอย่างที่โยนความผิดให้เพราะถูกแทซูมันตามรังควานข่มขู่ถึงที่บ้านถ้าไม่โยนความผิดให้นายยายก็ต้องอยู่ในคุกไปตลอดชีวิตแฮซองได้รับรู้ถึงความจริงแล้วแต่ก็ไม่พูดอะไรต่อและไม่ได้โกรธดงมินด้วยเพราะที่ดงมินต้องทำเพราะอับจนหนทางแล้วจริงๆถึงจะทำนิ่งเฉยต่อหน้าดงมินแต่ภายในใจกลับเดือดปุดๆถึงกับสั่งให้ทีมงานหน่วยข่าวกรองตามสืบค้นประวัติทุกอย่างของแทซูทันทีเช้าวันต่อมาภายในโรงเรียนมีการประชุมเพื่อไต่สวนคดีของดงมินขึ้นอีกครั้งแฮซองก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องถูกสอบสวนด้วยแต่เขาก็ยังไม่มาและยังไปบอกครูโอว่าถ่วงเวลาให้ผมหน่อย ขณะที่ภายในห้องประชุมกำลังจะสรุปคดีเกิดมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้นมาทำให้ทุกคนในโรงเรียนต่างฮือฮาเพราะไม่เคยมีไอ้บ้าที่ไหนกล้าทำเรื่องแบบนี้มาก่อนเป็นแฮซองนั่นเองเปิดตัวเท่อีกแล้วอ่ะและเขาก็ไม่ได้มาคนเดียวลากใครมาด้วยก็ไม่รู้อีกคนจนทำให้ที่ประชุมอึ้งกันไปหมดเล่นใหญ่เบอร์นี้เลย ตอนที่สี่ณตึกคอลเซ็นเตอร์แห่งหนึ่งในเกาหลีใต้แฮซองอยู่ในชุดนักเรียนม.ปลายได้มาตามหาคนที่ชื่อกูซังแทหรือก็คือคนที่แฮซองตามสืบจนรู้ว่าเป็นคนเอาบัตรประชาชนไปทำเรื่องผิดกฎหมายนั่นเองแต่ด้วยชุดม.ปลายที่เขาใส่มากูซังแทไม่ใส่ใจได้แต่บอกลูกน้องให้สั่งสอนมันสักหน่อยแล้วค่อยโยนมันออกไปแต่ยังไม่ทันไรหมัดแรกเข้าไปที่ปลายคางทุกคนต่างพากันวิ่งหนีทันทีวิ่งไม่เอาทรงสักคนไม่เพียงเท่านั้นไหนๆก็จะมีฉากบู๊แล้วแฮซองก็ขอโชว์เท่ไปหนึ่งชุดใหญ่ขณะนั้นเองกูซังแทเห็นว่าแฮซองมัวแต่สู้อยู่ไม่ได้มองหลังเขาคว้าไม้เบสบอลหวังจะตีเข้าที่หลังแต่อยู่ดีๆทีมงานหน่วยสี่ก็เข้ามาทันทีผู้ช่วยเห็นท่าไม่ดีเลยรีบกระโดดตัวลอยหวังโชว์หล่อช่วยแฮซองแต่พลาดท่าวางขาไปเสียบเข้ากับพนักพิงเก้าอี้พอดีมาช่วยหรือมาป่วนก็ไม่รู้ขณะกำลังอึ้งกันอยู่นั่นเองแฮซองฟาดลูกเตะเข้าก้านคอกูซังแทจนสลบคาทีนไปทั้งอย่างนั้นจากนั้นก็พาตัวเขาไปที่โรงเรียนโดยทันทีหลังจากที่เปิดตัวเท่ๆไปแล้วพอมาถึงห้องประชุมเขาก็เริ่มเปิดโปงความชั่วของแทซูทันทีแต่พ่อของแทซูกลับสวนขึ้นมาทันทีเรื่องที่แกพูดมันไม่เกี่ยวอะไรกับการไต่สวนความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเพราะดงมินผู้เสียหายชี้ตัวแล้วว่าเป็นแฮซองแต่สุดท้ายดงมินก็รวบรวมความกล้าขึ้นมาและบอกกับที่ประชุมไปว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ใช่แฮซองแต่เป็นพักแทซูที่เป็นคนก่อเรื่องราวขึ้นมาทั้งหมดอีกทั้งยังเอายายของเขามาข่มขู่ให้โยนความผิดไปที่แฮซองจากนั้นแฮซองก็เปิดหลักฐานชั้นดีเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่แทซูไปหากูซังแทที่ตึกคอเซ็นเตอร์ให้กับคนในที่ประชุมได้รับทราบพร้อมกันแทซูทนไม่ไหวระเบิดอารมณ์วิ่งไปต่อยแฮซองทันทีแฮซองกลับชอบใจแล้วพูดว่าแกต่อยฉันก่อนนะพร้อมกับสวนคืนไปหนึ่งหมัดช่างนี่สะใจเลยแต่พ่อของพักแทซูไม่พอใจกะจะเดินเข้ามาตบแฮซองแต่ครูโอคว้าตัวและจับทุ่มลงไปกับพื้นทันทีตกใจกันยกห้องมั่วซั่วไปหมดแล้วหลังจากจบเรื่องแล้วเรามาเติมความหวานกันหน่อยนะครับคุณผู้ฟังยอกยอกหลังจากนั้นครูโอก็มาทำแผลให้แฮซองพร้อมกับบอกว่าแทซูโดนไล่ออกไปแล้วขณะที่พูดอยู่นั้นเองแฮซองก็เอื้อมมือไปหยิบดอกไม้ที่ติดอยู่บนหัวครูโอจนทำให้เธอหัวใจพองโตเต้นไม่เป็นจังหวะขึ้นมาทันทีบอกแล้วเติมความหวานกันหน่อยกลับมาว่ากันที่เรื่องตำนานสยองเรื่องที่สองจากข่าวลือที่พูดกัน สาเหตุนั้นมาจากนักเรียนหญิงที่สอบได้ที่สองมาตลอดเกิดอิจฉาขึ้นมาเลยผลักเพื่อนที่สอบได้อันดับหนึ่งตกลงจากตึกเสียชีวิตทันทีและในคืนถัดมาขณะที่เธอกำลังทบทวนบทเรียนจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นเธอรีบวิ่งหนีสุดชีวิตไปที่ห้องน้ำหวังจะหลบจากเสียงนั้นเธอก้มศีรษะดูผ่านช่องใต้ประตูกลับเจอตาสีแดงก่ำหลังจากนั้นก็มีคนพบว่าเด็กนักเรียนที่วิ่งหนีกลายเป็นศพเพิ่มอีกคนแฮซองจึงสรุปได้ทันทีว่าเป็นเพราะเรื่องตำนานที่สองนี่เองจึงทำให้โรงเรียนสั่งห้ามไม่ให้มีคนอยู่คนเดียวในเวลากลางคืนอีกเลยขณะนั้นเองดงมินก็ถามแฮซองขึ้นมาทันทีว่าทำไมพวกเขาถึงมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะแฮซองก็ได้แต่งงแล้วมองตามแสงไฟกลายเป็นทีมงานของเขานั่นเองที่มาแอบฟังอยู่ด้วยทำเอาตกใจกันไปหมดเช้าวันต่อมาแฮซองยังข้องใจกับนาฬิกาโบราณอยู่จึงรีบมาตรวจสอบตั้งแต่เช้าอันยูจองน้องสาวเดินเข้ามาทักพอดีและได้พูดขึ้นว่าพี่จะออกจากโรงเรียนนี้เมื่อไหร่เพราะตอนนี้ดันไปทำให้ประธานสภานักเรียนอีเยนาสะดุดตาเขาแล้วเธอกลัวจะเกิดปัญหาอะไรตามมาอีกและอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เธอต้องเข้ามาแต่เช้าเพราะต้องมาติดใบรับสมัครสมาชิกสภานักเรียนคนใหม่แฮซองจึงอาสาช่วยติดใบประกาศแต่กลับไปสะดุดตาเข้ากับรูปภาพรูปภาพหนึ่งเข้าเพราะในรูปภาพนั้นมีนาฬิกาโบราณอีกเรือนอยู่นั่นเองอันยูจองก็ได้แต่บอกว่าที่โรงเรียนมีนาฬิกาโบราณอยู่สองเรือนเรือนหนึ่งอยู่ตรงนี้กับอีกเรือนหนึ่งอยู่ในห้องสภาปิดตายแน่นหนาด้วยกลอนประตูดิจิตอลขณะสำรวจประตูอยู่นั่นเองอีเยนาก็เปิดประตูออกมาพอดีต่างฝ่ายต่างตกใจเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าห้องสภานักเรียนทั่วไปเข้าไม่ได้ต้องเป็นสภานักเรียนเท่านั้นด้วยความที่อยากจะไขคดีตำนานเรื่องที่สองเป็นอย่างมากแฮซองจึงตัดสินใจไปปรึกษาครูโอเกี่ยวกับการสมัครเข้าสภานักเรียนทันทีครูโอก็เลยไปค้นหาเอกสารแล้วมาบอกให้ฟังว่าการเข้าสภานักเรียนได้นั้นจะต้องผ่านเกณฑ์ในนี้ให้ได้ทั้งหมดก่อนข้อที่หนึ่งจะต้องสอบให้ได้อันดับไม่ต่ำกว่าที่สิบข้อที่สองต้องมีรายชื่อคนที่เห็นด้วยอย่างต่ำหนึ่งร้อยคนขึ้นไปและข้อสุดท้ายประธานสภานักเรียนถือเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายถึงแม้จะดูเป็นไปไม่ได้คุณคิดถูกแล้วครับขนาดแค่รวบรวมรายชื่อแฮซองยังทำได้แค่เพียงสามคนแล้วเรื่องสอบให้ติดหนึ่งในสิบไม่ต้องพูดถึงแฮซองถึงขั้นหัวเราะแล้วพูดขิงออกมาทันทีฉันระดับสอบเข้าหน่วยข่าวกรองได้นะเว้ยพอให้ลองทดสอบดูทั้งคณิตสังคมเคมีสอบธรรมดายังไม่ผ่านเลยสิ้นหวังเสียแล้วชาวเราวันรุ่งขึ้นความวุ่นวายได้เริ่มขึ้นแล้วทีมงานหน่วยข่าวกรองได้ทำโปรโมชั่นแจกแซนด์วิชฟรีเพื่อแลกกับลายเซ็นเล่นใหญ่มากถึงขั้นทำป้ายประกาศขนาดใหญ่ที่มีรูปแฮซองอยู่ในนั้นด้วยแถมยังจัดงานอีเวนต์เล็กๆที่หน้าร้านแซนด์วิชแฮซองถึงกับยืนอึ้งไปเลยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วต่อต้านไม่ได้ก็จงเข้าร่วมแฮซองถูกหัวหน้าหน่วยดึงขึ้นไปบนเวทีทีแรกนะก็ทำเป็นอายแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆเขาจึงออกสเต็ปเท้าไฟซะเลยสุดท้ายก็ครบหนึ่งร้อยคนได้อย่างส สบายๆแต่สิ่งที่แฮซองกำลังทำอยู่กลับทำให้อันยูจองไม่ชอบใจเป็นอย่างมากเพราะเธอเคยเตือนเขาไปแล้วว่าจะทำอะไรก็ได้แต่อย่ามายุ่งกับ safe zone ของเธอหรือก็คือสภานักเรียนที่เธออยู่ไม่สิต้องบอกว่าไม่ชอบใจที่ทำให้อีเยนาเกิดสนใจแฮซองเสียมากกว่าเธอโมโหเป็นอย่างมากถึงขั้นตวาดใส่แฮซองในคืนนั้นเองผู้อำนวยการกำลังปรึกษากับครูใหญ่เรื่องตำนานสยองของโรงเรียนแต่ไม่นานอีเยนาก็เข้ามาทักพอดีที่เยนามาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะเธอกับผู้อำนวยการเป็นแม่ลูกนั่นเองหลังจากครูใหญ่ออกจากห้องแล้วผู้อำนวยการก็บอกให้เยนามีสมาธิกับการเรียนให้มากๆเพราะใกล้จะถึงเวลาสอบกลางภาคแล้วนั่นเองลูกจะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอเพราะที่สองไม่มีอะไรให้น่าจดจำเยนาได้ยินดังนั้นถึงกับเครียดหนักเพราะที่ผ่านมาเธอก็เข้มงวดมามากกว่าใครแล้วยังมาถูกแม่กดดันหนักเข้าไปอีกเช้าวันต่อมาอยู่ดีๆแฮซองก็โดนเรียกไปฝึกกำลังพลสำรองอย่างกระทันหันเขาจึงโกหกครูโอว่าป่วยและไม่สามารถไปโรงเรียนได้ในเร็วๆนี้ทำให้ครูโอเป็นห่วงอย่างมากจึงโทรหาแล้วบอกว่าจะเอาโจ๊กกับยาไปให้ที่บ้านแฮซองถึงกับตกใจเพราะบ้านที่แจ้งกับทางโรงเรียนไว้ยังไม่ได้จัดเตรียมเลยแฮซองถึงกับร้องรหัสดำรหัสดำวุ่นวายทีมหน่วยข่าวอีกแล้วทุกคนต่างช่วยขนสัมภาระและรีบตกแต่งห้องให้เสร็จภายในเวลาสิบห้านาทีแต่พวกเขาคาดการผิดเป้าหมายมาถึงก่อนเวลาห้านาทีพอครูโอเดินมาถึงก็เคาะประตูเรียกแฮซองเลยตัดสินใจว่าแค่รับของแล้วให้ครูกลับไปก็น่าจะพอแต่ที่ไหนได้ดันรีบคว้าไปหน่อยทำให้โจ๊กหกเลอะกางเกงครูโอซะอย่างนั้นเธอจึงขอเข้าห้องน้ำเพื่อทำความสะอาดโคตรซวยทีมหน่วยสี่ต่างพากันหลบซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าขณะที่ครูโอกำลังจะเดินกลับเธอกลับลื่นล้มแต่มือดิดันไปคว้าคอของแฮซองล้มมาด้วยก็ฉากโรแมนติกอะนะทั้งสองคนล้มลงพร้อมทั้งปากประกบกันอย่างไม่ตั้งใจภายในตู้เสื้อผ้าเองที่เบียดเสียดกันอยู่สามคนทำให้โคยังฮุนเกิดอาการคันจมูกอยากจามออกมาขณะที่กำลังจะอ้าปากพักมีจองหญิงสาวคนเดียวในทีมกลัวความแตกจึงรีบเอาปากประกบไว้กันเขาจามออกมากลายเป็นคู่เอกกับคู่รองจูบปากกันไปซะได้แต่ความก็แตกอยู่ดีเพราะเขาช็อกที่โดนประกบปากถึงก็ล้มออกมานอกตู้ทั้งห้าคนต่างพากันอึ้งไปหมดแต่ช่างอะนะฟินจิกหมอนไปกับคู่รองซะอย่างนั้น